ครับมื้อนี้สิพา มาฮุบจุดจี่ครับโอ้หลายเลยครับมากเลย ฮุบแล้วมาไล่น้ำมาเข่งน้ำ นะครับ หลายครับ มาล้างน้ำล้างแล้วล้างอีกคนละ ฮุบมากินนี่ครับฮุบ เอาไปย้ายไว้ สี่ห้ากอง บ่ได้บ่ต้องใส่ขี้งัวหลายก็ได้ครับอันนี้ขี้งัวนะครับ บ่ต้องใส่หลายก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมาหลาย โอ้ โหโอ้ขึ้น
หมอแบตก็เยิงมาทาง
อยู่พื้นหลาย ครับ ก็สิเต็มคู่แล้วบัด เอาใส่ตัวนี้ ฝนตกมันออกครับ
ใส่ขี้งัวจักกองค่ะอันนี้
นี่ประมาณ สิบกล่อง ช่วงนี้มันหลายบ่ต้องใส่หลายก็ได้ ตามทุ่งนาครับ
ถ้าเอาไปกินบ่เหม็นขี้งัวบ่
บ่เหม็นเราล้างทำความสะอาดแล้วขังไว้สักก่อน พอเราขังไว้ตื่นมาเช้ามาจัง มันก็สิขี้ออก เราต้องล้างดีๆก่อน ล้างลบไปลบมาพุ่นละ ยังไม่หลาย ขายตื้มเดียว เราบ่ได้ขายแต่เท่าอย่างเดียวนะครับ ยามฤดูกาลจุดจี่เราก็ฮุบจุดจี่น้ำ ตามต้นปลี
อย่าซิด อันนี้เป็นผลงานมื้อนี้บ่คะ
มื้อนี้ครับ เพิ่งเห็ดมื้อนี้ หลายหม้องใดก็หลายเบิดยามมันหลาย ของบ้านเฮานะครับบ่แม่นของ มาแต่ทางอื่น ของธรรมชาติอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดครับยามนี้ เฮาขายเท่าแต่ว่าบ่ได้ขายเท่าอย่างเดียว จังไดก็เก็บหมกบัวแล้วบ่ครับ ยามหมกบัวออกแล้ว ลบไปลบมาอยู่นี่นะ เนี่ยมันก็สะอาดออก
โด่งเอ้ยเบิ่งในโด่งเอ้ย
จบเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ